สวัสดีค่ะ
ครับแคสซันด้าบอกเล่าเกี่ยวกับกิจกรรมวันนี้นิดนึงครับ
ก็กิจกรรมวันนี้เป็น The Hero Taekwondo International Championship ครั้งที่ เจ็ด ค่ะ
ครับบอกที่มาที่ไปในกีฬาเทควันโดที่มามาจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดครับ
จริงๆก็เริ่มจากการที่ว่าเราจะมีการฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนต่างชาติที่รู้จักกันมาตอนสมัยเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยอะค่ะ แล้วก็ก็เลยนัดเพื่อนสโมสรให้มาร่วมกันประมาณตอนแรกเริ่มที่จากประมาณร้อยกว่าคนเล็กๆรวมสโมสรของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการแคมป์เล็กๆ พอทีนั้นเริ่มจากไอเดียนั้นก็เริ่มเป็นครั้งแรกที่จัดครั้งแรกใช่ไหมคะ อยู่ที่ สองร้อย คนตอนปีประมาณ สองพันสิบสาม เป็นเป็นแบบปิด เรียกว่าเป็นแบบปิดยังไม่เป็น Open Championship เท่าไหร่ พอทีนี้พอเริ่มจากจากครั้งที่หนึ่งใช่ไหมคะเป็นครั้งที่สองเนี่ยก็ขึ้นมาเป็น สี่ร้อย กว่าคน คือดีใจมาก เราก็เริ่มเป็น สี่ร้อย เพราะว่าถือว่าเป็น success ในระดับหนึ่งเพราะใน สี่ร้อย ในสมัยนั้นนะคะถือว่าเยอะเหมือนกัน สิบปีที่แล้วเนาะ นี่ก็เลยพอต่อมาครั้งที่สองสามมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มไปถึงตรงที่ว่าก่อนโควิด สิบเก้า ได้ไปถึงจำนวนนักกีฬาเกือบ สองพัน คน ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะจากจากตอนแรกใช่ไหมคะ ทีเนี้ย ครั้งที่ ห้า แล้วก็ หก เนี่ยค่ะ ห้า กับ หก เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่หายไป สี่ ปี เนื่องจากมีไปเรียนต่อเมืองนอก แล้วก็มีภาวะโรคระบาด พอกลับมาทีเนี้ยกลายเป็นว่าทะลุไป สองพัน คนเลยเมื่อสักเมื่อปีที่แล้วเองค่ะ ก็เลยคิดว่าปีเนี้ยเราจะทำให้มันมากกว่าเดิมได้ไหม จะแตะที่ สามพัน หรือเปล่า แล้วก็ แตะไปที่เรียบร้อยค่ะ สามพันหนึ่งร้อย กว่าคนค่ะ
แล้วก็งานก็ได้จัดขึ้นแล้ว แล้วเรียกว่าผู้แข่งขันเยอะมากปีนี้มากที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปีนี้มากที่สุดเลยค่ะ มีนักกีฬาจากต่างประเทศเนี่ยมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
อ๋อครับก็เรียกว่าถ้าเกิดจะมีจัดอีกทีก็ต้องมากขึ้นเรื่อยๆ
จะพยายามแล้วกันค่ะ จะพยายามแล้วกัน แต่ว่าที่ผ่านมาคือตัวตัวย่อของนักกีฬาจำนวนนะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ อันนี้เพิ่มขึ้นทุกปีเลยที่จัด
ครับเรื่องการจัดงานนี่แบบโอ้โหแบบใหญ่ใหญ่โตใหญ่โตมากในงานวันนี้ แล้วก็มีพิธีเปิดแล้วมีการโชว์ด้วย พูดถึงงานที่เพิ่งเสร็จพิธีเปิดไปนิดนึงครับ
จริงๆก็ต้องขอขอบคุณสโมสรทุกท่าน แล้วก็ all international teams who join here เพราะว่าถ้าไม่มีพวกทีมทีมทุกๆคนที่เข้ามารวมร่วมตรงนี้ค่ะ
สนามเรียนครับโค้ช
มันจะไม่มีตรงนี้เลย ทีเนี้ย
ธีรพฤกษ์นะครับ
ต้องขอขอบคุณทีมจากอินเดียที่มีการพาโชว์มาจากอินเดียนะคะ ไม่ได้ บินลัดฟ้ามาที่โชว์มาให้เพื่อโชว์ที่นี่เลย แล้วก็น้องจากมาเลเซียที่โชว์เมื่อสักครู่นี้ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่ทำให้มีในวันนี้ทุกท่านเลย
ครับพูดถึงกีฬาเทควันโดนิดนึงเรียกได้ว่าแบบตอนนี้ทีมชาติไทยก็ประสบความสำเร็จในการโอลิมปิก
ขออนุญาตใช้เสียงนะคะ สนามซีแคทคู่ที่สิบหกค่ะธีรวัฒน์จากทีม
ก็ตอนนี้ใช่ไหมคะโอ้ต้องบอกว่า
เอ พี เอ็มเทควันโดค่ะ
เทควันโดไทยนี่คือแบบว่าพุ่งแล้วพุ่งอีก top แล้ว top อีกค่ะ
สนามซีแคทคู่ที่สิบหก
ก็ อยากจะยินดีกับน้องพานิพักษ์
ซีแคทคู่สิบหก
ที่ว่าคว้าเหรียญทองอีกสมัยได้สำเร็จค่ะ
ธีร วัฒน์จากทีม
เป็นเป็นเหรียญที่สามของโอลิมปิกแล้วด้วย
เอ พี เอ็มเทควันโดขอนแก่น
เหรียญทองสองสมัย น้องเหมือนเป็นเอ่อ Queen of Taekwondo เลย
มา ที่สนามซีแคทมานี้ค่ะ
แล้วก็เป็น ตัวจุดประกายให้น้องๆหลายคนที่อยากจะมีอยากจะเล่นเทควันโดแล้วก็อยากจะไปต่อยอดตรงนี้ค่ะ น้องพานิพักษ์ก็
สนามที่นะครับคุณตุลา
เป็นเหมือนไอดอลของกีฬาเทควันโด แล้วก็ เทควันโดฮีโร่เนี่ยค่ะก็อยากจะเปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้มีการประลองและเปิด เปิดแลกเปลี่ยนกับต่างชาติค่ะ ก็เลยจัดทุกวันนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับพูดถึงอายุที่มาแข่งขันนิดนึงมีอายุประเภทเยาวชนมีทั้งเด็กเล็ก
รุ่นที่แข่งขันใช่ไหมคะเริ่มจากรุ่นอายุไม่เกิน สี่ ปีนะคะสี่ขวบเท่านั้น จนถึงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ต่อให้เราจะไม่จำเราจะไม่จำกัดอายุเลย ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยแค่ไหนหรือว่าคุณจะอายุมากเท่าไหร่ เราเปิดค่ะ เป็นเทควันโด for all ค่ะ
ครับแล้วจากที่เมื่อกี้นี้ได้กล่าวแถลงตอนพิธีเปิดว่าถ้าเกิดขอเสร็จเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีคัดคัดตัว เด็กในการแข่งขันยังไงอีกหรือเปล่า
ถ้าจริงๆแล้วเรียกว่า Hero on Tour ค่ะ Hero on Tour เนี่ยจัดกันเป็นครั้งที่ สี่ แล้วในปีนี้ที่ว่าจะมีการคัดเลือกนักกีฬาในประเภท class A The Best of the Best ค่ะ เอาเหรียญทองมาคัดกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหานักกีฬาที่สุดยอดอ่าสุดยอด champ of champ อะค่ะ เพื่อส่งไปเข้าร่วมแข่งขันโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อืมแล้วเขาแล้วเขาจะได้ไปแข่งขันที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ตอนนี้ plan ในปีนี้ใช่ไหมคะ ก็มีแข่งขันในที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ที่เมืองกรุงโซลค่ะ แล้วก็หรือในรุ่นของอายุสิบสามหรือ senior ประชาชนนี้ค่ะ ประเภทต่อสู้เราก็มี plan ที่จะไปแข่งที่ ที่ประเทศจีนค่ะ ในปีนี้เราจะแบ่งสองประเทศค่ะตอนนี้
อืมครับเอ่อนอกจากตรงนี้แล้วอยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนอะไรอีกไหมครับ
ก็อยากก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆท่านจริงๆครอบครัวฮีโร่เทควันโดสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยท่าอากาศยานมหาชนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทีม ถ้าไม่มีทีมสโมสรทั้งสโมสรไทยต่างชาติเนี่ย จะไม่มีตรงนี้เลย และขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่เป็นผู้สนับสนุนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
Translate uh, his team to three one.